มาที่ข่าวดีๆนะครับในประเทศไทยกันบ้างนะครับ ข้อมูลจาก Facebook ของนายวราวุฒิศิลปอาชา หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับว่าทางกระทรวงเองเตรียมออกพระราชบัญญัติโลกร้อนภายใน สอง ปีนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะบังคับให้ภาคเอกชนเองจะต้องมีการรายงานการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อคำนวณการควบคุมกักเก็บและลดก๊าซเรือนกระจกนั่นเองนะครับ โดยตั้งเป้าในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็คือตั้งเป้าเอาไว้ประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคพลังงานและการขนส่ง และก็จะขยับขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาคส่วนในปี สองพันสามสิบ นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าส่วนราชการเนี่ยก็มีเป้าหมายชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในการดำเนินงานนั้นก็ยังติดข้อหลายๆแห่งในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะครับ อย่างเช่นไม่มีกลไกในการตรวจวัดและการจัดเก็บข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างครบถ้วน ทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยข้อมูลกระจัดกระจายอยู่ตามหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องไม่ได้มีการพูข้อมูลกัน หรือบางส่วนก็ยังไม่เคยถูกสำรวจและจัดเก็บเลย ดังนั้นร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กำลังจัดทำโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.นะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยในการเป็นกลไกให้อำนาจหน่วยงานรัฐเก็บข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคเอกชนได้อย่างชัดเจนนะครับ และร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับจะแบ่งออกเป็น แปด หมวดด้วยกันมี ห้าสิบหก มาตรา เมื่อออกเป็นพระราชบัญญัติบังคับใช้แล้วเนี่ยก็จะมีการออกแผนแม่บทกับแผนปฏิบัติต่างๆเนี่ยตามมาด้วยนะครับ แล้วก็คาดว่าจะนำดำเนินการได้นะครับในเรื่องของการเสนอร่างพระราชบัญญัติให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ประมาณปลายปีนี้นั่นเองนะครับ การออกพระราชบัญญัตินี้นะครับจะช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานของประเทศไทยนะครับ ทั้งในด้านของการดูแลฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และรวมไปถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแน่นอนนะครับว่าต่อไปผู้บริโภคเองเนี่ยก็สามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับว่าจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือการบริการครับจากองค์กรไหนที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนต่ำได้นะครับและสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็จะกลายมาเป็นเทรนด์ของตลาดที่ทางผู้ประกอบการเองก็ต้องมีการแข่งขันกันในเรื่องนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีการตื่นตัวในด้านของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ